ก็สวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube กันทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีผู้ที่ติดตามกันด้วย ก็ในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วก็ได้พูดถึงเรื่อง อ่าไก่ พม่า พม่าบิดเอี้ยวเลี้ยวนะครับ บิดเอี้ยวเลี้ยวไว้สำหรับ แข่งขันกับก๋อยนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ ในวันนี้ผม จะมาพูดถึงเรื่องของม้าล่อกันบ้างนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่อง เรื่องเอี้ยวเอี้ยวเรื่องบิดบิดนะครับ คราวนี้วันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องม้าล่อเอาไว้สำหรับ ต่อกรกับปากก๋อยนะครับ เฉพาะปากก๋อยเท่านั้นหรือว่าไก่ไก่เชิงร้อยนะครับก๋อยร้อยพวกนี้ไม่เกี่ยวกับลูกผสมไม่เกี่ยวกับพม่านะครับ โดยส่วนตัวผมนะครับโดยส่วนตัวผมแล้วผมมองว่า ม้าล่อที่จะต่อกรกับปากก๋อยในยุคนี้ได้นะครับในยุคนี้ ผมมองว่าต้องเป็นม้าล่อยาว เท่านั้นนะครับแล้ววิ่งจริง โดยส่วนตัวผมนะผมขอ พูดในมุมมองของผมนะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องมือใหม่ที่เห็นว่า ไก่ม้าล่อพวกล่อสั้นสลับยาว ล่อลำวงหันตบวิ่งเตะอย่างเงี้ย พี่น้องมองว่าสู้กับเชิงได้สู้กับก๋อยได้นั้น พี่น้องกำลังคิดผิดนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่ากำลังคิดผิด ม้าล่อสั้นลำวง หันตบหันเตะพวกนี้ ผมอยากจะแนะนำว่าให้นำไปใช้กับลูกผสม หรือนำไปใช้กับพม่าด้วยกันไปเลยนะครับ พม่าเหล่านี้ ถ้ามาเจอก๋อยจริงๆนะครับในยุคปัจจุบันนี้ ผมมองว่าไม่สามารถต่อกรได้นะครับ อ่าเดี๋ยวอธิบายอีกนิดนึงนะครับคือพวกที่พวกที่อ่าขยับหาช่องเนี่ยของพม่าชนเชิงพวกนั้นไม่ใช่มาล่อลำวงนะครับ พวกที่เวลาโดนเข้าปีกแล้วเขาวิ่งหาช่องสองสามเก้าพวกนั้นเขาเป็นไก่ ฉากอ่าถอยฉากขยับ ขยับหาช่องตีนะครับ ไม่ใช่มาล่อลำวงวิ่งล่อสั้นหันตบนะครับคนละอย่างกันนะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผมอยากจะแนะนำว่าให้เราเล่นม้าล่อยาวไปเลย อ่าแล้วม้าล่อยาวแล้วเวลา ชนแล้วเขาจะชนยังไงใช่ไหมครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับการบิดเอี้ยวเลี้ยวบน ต่างกันตรงแค่เขาจะวิ่งยาวเท่านั้นนะครับพี่น้อง เวลาคู่ต่อสู้มาประชิดได้ เราต้องขยันหาหัวให้เก่ง หาหัวให้เก่งขยับหาช่องให้เป็น พวกนี้ พวกนี้จะอยู่ในพันธุกรรมของเขาจะอยู่ในแต่ละตัวอยู่จะอยู่ในแต่ละตัวด้วยนะครับจะอยู่ในบางตัวด้วยเท่านั้นนะครับพวกนี้ ไก่มาล่อ อ่าเหลี่ยมเหลี่ยมออกเหลี่ยมเล็กน้อย เวลาคู่ต่อสู้เข้าประชิด อึดอัดมากๆพาวิ่งยาว พวกนี้จะมีเป็นตัวตัวเท่านั้น บางครั้งหนึ่งคอกมีตัวผู้สี่ห้าตัวบางทีมีแค่ตัวเดียวนะครับที่จัดจัดนะครับ ออกมาล่อทุกตัวจริงแต่จัดจัด จัดจ้านนั้นจะมีแค่ตัวเดียวคือ หมายถึงว่าแบบขยับหาหัวเก่งๆอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งจะมีแค่ตัวหรือสองตัวเท่านั้นนะครับ จะอยู่ในพันธุกรรมของเขาต่างหาก โดยส่วนตัวผมแล้วผมจะชอบพวกวิ่งเลย วิ่งให้จริงนะครับ วิ่งถ้าผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนึ่งยก มียี่สิบสามนาทีวิ่งสักยี่สิบนาทีได้ยิ่งดีนะครับ ถ้าเจอกับอ่าถ้าเราคิดจะต่อกรกับปากก๋อยในยุคนี้นะครับ วิ่งสักยี่สิบนาทีไปเลยนะครับ วิ่งยาวๆอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ วิ่งทุกยกได้ยิ่งดีนะครับไม่ใช่วิ่งยกเดียวแล้ว แล้วก็ยกต่อมาบางที คู่ต่อสู้ยังไม่หมดแล้วเราไปยืนแลกเรามีสิทธิ์เพียงเพียงพล้ำได้นะครับ ถ้าไก่พม่ามาล่อนะครับ หมดก่อน ก็เสร็จนะครับ คือเราต้องยอมรับนะครับว่าไก่ปากก๋อยในยุคนี้ แข้งค่อนข้างดีนะครับแข้งดีมากๆที่ผมบอกว่าไม่แนะนำให้เล่นพวกวิ่ง สั้นๆหันตบนั้นผมขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าจังหวะ สมมุติว่าเขาเข้าปีกนะครับเขาเข้าปีกมา พอเข้าปีกปุ๊บ คุณจะคุณจะออกวิ่งแล้วหันตบมา จังหวะที่คุณจะออกวิ่งนี่แหละครับเขาจะกดหลังคุณละ คว้าบ่าแล้วนะครับคว้าหลังแล้วก็ลงหลังทันที นะครับ แล้วพอหลุดคุณก็จะคุณก็จะมาตบเขา คุณก็จะมาใช้แข้งหน้านะครับ สาดใส่อย่างเงี้ย พอสาดใส่คุณก็สาดได้ครั้งเดียวเขาก็ประกบอีก คุณก็จะวิ่งล่อสั้นหันหันเตะล่อสั้นหันล่อสั้นหันเตะเข้ามาสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันจะอยู่แข้งของปากก๋อยไม่ได้นะครับ ไม่สู้ ในในมุมมองผมนะไม่สู้ว่าเราพาวิ่งไปเลยเมื่อออกออกตัวได้ก็คือวิ่งไปเลยนะครับ อันนี้คือในมุมมองของผมผมคิดแบบนั้นนะครับแล้วผมก็เห็น ในยุคปัจจุบันนี้เกิดขึ้นมาเยอะแล้วนะครับม้าล่อยาว ม้าล่อยาววิ่งจริงๆนะครับเกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว แล้วก็กำลังเริ่มเป็นที่ฮือฮากันด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าวิ่งต้องวิ่งให้จริง ไก่พวกมาล่อพวกนี้เขาจะมี ไอ คิว ของเขาเขาจะสามารถเช็คคู่ต่อสู้ได้นะครับว่าคู่ต่อสู้นั้น เรี่ยวแรง เป็นยังไงนะครับ จังหวะที่เขามาปะทะกัน จังหวะที่เขามาปะทะกันนั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมาล่อที่มาประลองเขาเรียกว่ามาล่อมาลองมาอย่างเชิงใช่ไหมต้องเรียกว่ามาอย่างเชิงดีกว่า มาอย่างดูเชิงกำลังของคู่ต่อสู้นะครับจังหวะที่เขามาปะทะกันประมาณสัก ไม่ถึงหนึ่งนาทีหรอกครับ หลังจากที่เขาพาวิ่ง เขาจะมาเช็คของเขาเองนะครับ พอเขามาเช็คเขารู้ว่าคู่ต่อสู้ยังมีเรี่ยวแรงเหลืออยู่ เขาจะพาวิ่งต่อนะครับนี่คือมาล่อ ไอ คิว สูง แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าหายากนะครับ ถ้าเจอก็ราคาแรง ไก่ม้าล่อนั้นจะมี ไอ คิว ในตัวของเขาเอง ตัวเก่งๆ ไอ คิว จะสูงมากนะครับพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนที่ผมบอกนะครับ พาวิ่งให้ เพลีย นะครับวิ่งให้เพลียแล้วก็ ค่อยกลับมาเช็คบินทีหลัง ส่วน เมื่อเราอย่างเช่นว่าถ้าเรามีม้าล่อแล้วนะครับ อย่าลืมเรื่องเบอร์แข้งของม้าล่อด้วยเช่นกัน เบอร์แข้งความแม่นยำตรงนี้ต้องมีด้วยนะครับไม่ใช่ว่ามีแต่วิ่ง มีแต่วิ่งแล้วจังหวะเข้าทำเนี่ย เราแข้งเราไม่ ไม่ถึงเขาอย่างเงี้ย ตรงนี้ มันก็จะทำให้ คู่ต่อสู้นั้น เขาเรียกว่าคู่ต่อสู้มันมีมีกำลังใจในการ วิ่งตามเราได้ ถ้าเขาวิ่งตามเราเราทำเขาเจ็บเขาวิ่งตามเราจังหวะเราทำเราทำเขาเจ็บ เขาก็จะท้อได้บ้างนะครับ ท้อได้บ้าง ท้อไปท้อมาถ้าเราเป็นตัวพี่เราเป็นตัวยืนเราก็มีสิทธิ์ที่จะ ไป ขึ้นป้ายนะครับ ถูกต้องไหมครับ <laughs> ก็ในยุคนี้เนี่ยผม ผมยกให้เป็นม้าล่อยาวนะครับสำหรับโดยส่วนตัวผมนะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับว่า ม้าล่อยาวเท่านั้นนะครับที่จะมาต่อกรกับปากก๋อย ในยุคนี้ได้นะครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงนะครับ ค่อนข้างเป็นห่วงเลยก็คือเรื่องของการเลี้ยงนะครับการเลี้ยง ในเรื่องของม้าล่อยาวเนี่ย โดยเฉพาะพม่าชนเชิงนะครับ ผมมองว่าการเลี้ยงม้าล่อยาว ไว้ต่อกรกับไก่ก๋อยไก่เชิง สิ่งสำคัญที่คุณจะต้องมีเลยคือ คุณต้องมีครูมวยที่แข็งแรงนะครับ เป็นครูมวยที่เป็นป่าก๋อย และต้องเป็นตัวที่แข็งแรงด้วยนะครับไม่ใช่เอาครูมวยหน่อมแนมมา ให้เขายำเล่น ถ้าอย่างนั้นไก่คุณจะไม่แข็งแรงแน่นอน สังเวียนนะครับสังเวียนต้อง เราเวลาเราไปแข่งขัน เราต้องดูสังเวียนด้วยนะครับ สังเวียนต้องพอเราวิ่งบ้างไม่ใช่สังเวียนเท่ากระมังนะครับ วิ่งไก่เราเดินสาม เดินสามก้าวก็ชนละอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ออกสเต็ปสักทีนะครับ สังเวียนก็สำคัญนะครับเวลาเราไป แข่งขันนะครับถ้าเราถ้าเรารู้ว่าของเราเป็นม้าล่อยาวแล้วเนี่ยเราต้องพิจารณาบ้าง ถ้าสังเวียนไม่เหมาะเราก็ไม่ต้องเอาไปเปรียบนะครับเราอันดับแรกไปเราดูสังเวียนก่อนเลยครับ เขาเรียกว่า อะไรนะครับ วิเคราะห์ดูก่อนเลยว่า พอเราวิ่งไหมนะครับถ้าพอวิ่ง พอถ้าพอวิ่งเปรียบครับจัดการไป พูดถึงการเลี้ยงแล้วก็พูดถึงการเปรียบไปเลยดีกว่านะครับการเปรียบเนี่ย อันนี้ผมเห็นระดับ เขาเรียกว่าเป็นเซียนเซียนใหญ่นะครับที่เขาเลี้ยง ไก่พม่าชนเชิงโดยเฉพาะแล้วก็ยิ่งถ้าเป็น พวกม้าล่อยาว ท่านได้บอกไว้ว่า ถ้าเราเป็นม้าล่อยาว เราต้องอย่าเปรียบเสียเราอย่าไปเสียเปรียบช่วงขานะครับ เราพยายามดูช่วงขาระหว่างของเรากับของคู่ต่อสู้ให้ดี เพราะถ้าช่วงขาเราดีกว่าเรามีสิทธิ์ก้าวไป ได้ไกลกว่าเขานะครับ เขาตามเราทันยาก ถ้าช่วงขาเขาดีกว่าเรา เขาตามเราทันแน่นะครับเราเก้าสามเก้าเขาเก้าสองเก้าถึง ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่น้องถ้าเราเราเป็นม้าล่อยาวนะครับ เลี้ยงม้าล่อยาวเนี่ยเราต้องดูช่วงขาด้วยเช่นกัน ไก่เขาล่ำๆหนาๆ เราพอมองว่า เราเอาอยู่ เรายอมเสียหนาหน่อย เราบางนิดเรากะว่าเราพาวิ่งตรงนี้พอไหวนะครับพอไหว มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับ คน คนชอบแบบไหนก็ แล้วแต่นะครับ <laughs> แล้วแต่พี่น้องนะครับผม ผมก็ได้แต่แนะนำนะครับ อ่าอีก อีกอย่างนึงเลย ก็ ผมก็ได้รับฟังจาก หลายๆท่านมาเช่นกัน โดยเฉพาะ ระดับปรมาจารย์ที่เขา เล่นพม่ามานานนะครับโดยเฉพาะพม่ามาล่อ ในเรื่องของการผสมนะครับในเรื่องของการผสมสาย มาล่อ โดยเฉพาะมาล่อตีเชิงนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะขึ้นอยู่กับพันธุกรรมของพ่อและแม่และก็บรรพบุรุษของเขานะครับ อืม ถ้า ถ้าบรรพบุรุษของเขามี ม้าล่อและก็มีทั้งบิดเอี้ยวเลี้ยวตีอย่างเช่นว่าเขาเอา เอาสายม้าล่อมาผสมกับสายบิดเอี้ยวเลี้ยวตี แล้วลูกออกมาก็ได้ทั้งม้าล่อด้วยแล้วถ้าได้ทั้งบิดเอี้ยวเลี้ยวด้วยแล้วกลายเป็นไก่เก่ง บางครั้งเขาจ่ายลูกมาบางทีก็ไม่มีล่อก็มีนะครับ บางทีมีแต่ยืนบิดเอี้ยวเลี้ยวตีก็มี บางทีมีล่อไม่มีบิดเอี้ยวเลี้ยวตีก็มีนะครับ คือไก่ตรงนี้ ถูกนำมาผสมซึ่งเป็นต่างต่างชั้นเชิงกัน แล้วถูกนำมาปรับปรุงออกมาแล้วเป็นสิ่งที่ดี คราวนี้เมื่อบางครั้งการจ่ายลูกของเขาออกมาบางทีมีเพี้ยนเพี้ยนบ้างเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับไม่ใช่เรื่องที่แปลก ที่ผมกำลังพูดถึงคือ ออกมาทำไมไม่เก่งเหมือนตัวพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะครับไม่ใช่เรื่องที่แปลก เพราะว่าเขาถูกผ่าเข้ามาโดย แบบคล้ายๆว่าต่างลีลากันนะครับ คราวนี้ ตัวส่วนตัวไหนจะมีม้าล่อไหม จะล่อไหมจะล่อสั้นล่อยาวยังไงตรงนี้เราต้องเช็คเท่านั้นนะครับ การันตีได้ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ อย่างของผมผมทำอยู่ขนาดของผมติดสายม้าล่อบ้างนะครับสายแม่ติดม้าล่อ ผมนำสายที่เข้ามาทำก็ไม่ติดล่อ ลูกออกมามีทั้งมาล่อมีทั้งไม่ไม่ไม่ล่อก็มีนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคือเราเราต้องเช็คเท่านั้นนะครับสำหรับสายที่เป็น พม่าม้าล่อตีเชิงนะ ไม่ไม่ใช่ม้าล่อลำวงที่เขาทำมาโดยเลือดนิ่งแล้วไอ้ไอ้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยคนละอย่างกันนะครับ แต่ม้าล่อตีเชิงที่เป็นบิดเอี้ยวเลี้ยว ขยับอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ยังค่อนข้าง การผสมออกมายังค่อนข้างยากอยู่นะครับยังค่อนข้างยากอยู่ แต่อีกไม่นานครับอีกไม่นานผมเชื่อว่า นิ่งครับอีกไม่นานผมเชื่อว่านิ่งแน่นอนตอนนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับเพียงแค่พี่น้องหา หาฟาร์มหาต้นสายที่เขาทำมาหลายๆชั้นหลายๆหลายๆปีแล้วนะครับ ก็เริ่มนิ่งกันเยอะแล้วนะครับ ก็มาล่อผมก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วผม ก็จะ มาแนะนำพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆนั้นก็ให้เป็น ให้แต่ละท่าน ได้วิเคราะห์กันเองนะครับเป็นมุมมองเล็กๆน้อยๆสำหรับผมนะครับเรื่องของม้าล่อสำหรับตีเชิงนะครับ อีกไม่นานนะครับ อีกไม่นานผมเชื่อว่า ไก่ม้าล่อยาวจะกลับมานะครับอีกไม่นาน ทั้งตีเชิงและทั้งตีพม่าอันนี้ขอพูดต่ออีกนิดนะครับ พี่น้องคอยดูดีๆนะครับผมเชื่อว่า อีกไม่นานปีสองปีนี้แหละเดี๋ยวม้าล่อยาวจะมา จะกลับมานะครับสำหรับสายที่ตีม้าด้วยกันนะครับสำหรับม้าชนม้านะผมเชื่อว่าเดี๋ยวม้าล่อยาวจะกลับมานะครับ ใครมีม้าล่อยาวก็ลองลองทำไว้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะ ลองลองดูนะครับผม ก็คลิปนี้ลำลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม